ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
พรีวิวแมนยูปะทะเบิร์นลี่ย์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021-2022 วัน เวลาทำการแข่งขัน คืนวันพฤหัสบดีที่วันที่ 30 ธันวาคม 2564 เวลา 3:15 น.
สนาม
โอลด์แทรฟฟอร์ด สภาพความพร้อมแมนยูทัพปีศาจแดง เวลานี้มีอยู่ 28 แต้มรั้งอันดับ 7 ของตารางคะแนน ผลงานในช่วงที่ผ่านก็ยังจัดว่าใช้ได้อยู่ ลงเตะ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะ 3 เสมอ 2 เกมล่าสุดลงเล่นในลีกบุกไปไล่ตีเสมอนิวคาสเซิลมา 1-1 สภาพทีมก่อนลงทำศึกแมตช์นี้ก็จะยังไม่มีปอล ป็อกบ้าที่บาดเจ็บส่วนในรายของวิกตอร์ ลินเดอเลิฟ ติดโควิด-19 ไม่สามารถลงสนามได้ขณะที่บรูโน่ แฟร์นันเดสจอมทัพคนสำคัญก็มาติดโทษแบนอีก ทำให้ทีมต้องมีการปรับทัพในแดนกลาง คาดว่าราฟ รังนิกกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการให้เมสันกรีนวูดลงเป็นกองหน้าคู่กับคริสเตียโน โรนัลโดส่วนแดนกลางมีเจดอน ซานโช ดอนนี่ ฟานเดเบกและเฟร็ดเป็นตัวรุกและรับให้กับทีมขณะที่แนวรับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ จะได้จับคู่กับราฟาแอล วารานในตำแหน่งเซนเตอร์ สภาพความพร้อมเบอร์ลี่ ทีมเยือนบุกมาเล่นเกมนี้ด้วยการหล่นไปอยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนมีเพียง 11 แต้มเท่านั้น โดยฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านก็จัดว่าย่ำแย่พอสมควร ลงเตะ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการเสมอ 4 แพ้ 1 ไม่ชนะใครเลยเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮม 0-0 ความพร้อมก่อนลงเตะแมตช์นี้จะชวดใช้งานแอดลี่ บาร์นส์ เดลสตีเฟนกับคอนเนอร์โรเบิร์ตที่ยังคงมีปัญหาบาดเจ็บส่วนบรรดาตัวหลักคนอื่นๆ ไม่มีรายงานการติดโทษแบนหรือเจ็บเพิ่มเติมแต่อย่างใด เกมนี้ชอนไดกุนซือของทีมจะวางหมากด้วยการให้คริสวูดลงล่าตาข่ายคู่กับมักเวลกอเน่ ในตำแหน่งกองหน้าส่วนแผงมิดฟิลด์จะมีโยฮันกุดมุนสัน แอดลีย์เวสวูดรวมทั้งจอร์จบราวน์ฮิลคอยทำเกมขณะที่แนวรับเบนมีและเจมส์ทาคอฟสกี้ ยืนคู่เซนเตอร์เช่นเคย วิเคราะห์ก่อนเกม เจ้าถิ่นเสียฟอร์มพอสมควรจากผลงานเกมที่แล้วที่ทำได้แค่บุกไปเสมอนิวคาสเซิล 1-1 เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านก็หวังจะคว้า 3 แต้มเพื่อแก้หน้าให้ได้ส่วนทีมเยือน ผลงานใช่ส่งหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม้จะไม่ค่อยแพ้แต่ก็หนักไปทางเสมอแต้มหล่นหายไปพอสมควร เกมนี้จึงหวังที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้ได้ หากเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าแมนยูค่อนข้างเหนือกว่า แถมเกมนี้ยังได้ลงเล่นในรังตัวเองอีกมาเจอกับเบิร์นลี่ที่ช่วงหลังมักจะออกลูกเสมอกับคู่แข่ง มาหลายนัดแล้วก็น่าจะครองเกมรุกได้ดีกว่าอยู่ที่ว่าเกมรุกจะเฉียบขาดแค่ไหน แต่เกมนี้ก็ยังไงก็ยังมั่นใจว่าด้วยตัวผู้เล่นที่ดีกว่าเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลายกว่า หากไม่เล่นผิดฟอร์มกันเองจนเกินไป ก็น่าจะทุบชนะได้แบบไม่ยากและคว้า3แต้มได้ในที่สุด